สวัสดีครับผมชื่ออัญวุฒิบรรเจิดถาวร อ่าพอดีจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงตุลาถึงธันวา ผมก็ความรู้สึกว่าเบื่ออาหาร กินข้าวไม่อร่อยแต่ก็รู้สึกว่าตัวเองก็ยังแข็งแรงอยู่ไม่ได้เป็นอะไร แต่พอประมาณวันที่หนึ่งกรกฎาคมได้ไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล ก็บอกว่าตรวจเจอ มะเร็งต่อมลูกหมากก็เลยได้ทำการพบแพทย์นู่นนู่นนี่ปรากฏว่ามะเร็งมันก็ไม่ได้บอกระยะแต่บอกว่าต้องผ่าตัดผมก็เลยขอหมอว่าไม่ผ่าได้ไหมถ้าไม่ผ่าเนี่ยจะอยู่ได้ถึงสองปีไหมถ้าอยู่สองปีผมก็คุ้มแล้วใช่ไหมแต่หมอบอกว่า ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกยังมีชีวิตอยู่ได้เอาเอางี้กันลองเอายาลดฮอร์โมนไปทานดูผมก็ทานคู่กับเห็ดหลินจือนะฮะซึ่งผมไปเห็นโรงงานมาแล้วที่เมืองจีนก็ว่าโอ้โห คุณภาพเขาเชื่อถือได้ผมก็เลยมาลองกับตัวเองแล้วผมก็กินคู่กันไปพอดีเภสัชกรเหมาเขาก็แนะนำผมปรึกษาว่าควรจะกินเท่าไหร่เขาก็กินให้เห็ดกินหลินจือเช้าสอง แล้วก็เย็นสองแล้วก็โล่ชงหลงเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งแค่นั้นแหละแต่พอสิบห้าสิงหาเนี่ยเครื่องแควอนตัมมาจากเมืองจีนจางเหล่าซือเขาเอามาผมก็เลยมาตรวจวันแรกเลยที่มา แล้วก็ ผลของการสแกนร่างกายเนี่ยปรากฏว่าต่อมลูกหมากไม่ดีมันแย่มากผมก็เลยบอกจางเหล่าซือตรงๆว่าผมตรวจที่โรงพยาบาลมาแล้วว่าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก จางเหล่าซือก็เลยบอกอุ้ยถ้าถ้าเป็นอย่างนี้กินแค่นี้ไม่พอเอาไม่อยู่ก็เลยจัดโดสใหม่ให้กินเป็นเห็ดหลินจือสามโล่ฉงหลงสอง พี พี คิว สองรวมแล้วมื้อเช้าเนี่ยก่อนอาหารเจ็ด เจ็ดซองแล้วมื้อก่อนอาหารเย็นอีกเจ็ดซองกินอย่างนี้ตั้งแต่สิบห้าสิงหาจนมาถึง ประมาณสิบห้าตุลาผลเลือดก็เริ่มลงแล้วเดือนพฤศจิกาสามเดือนก็ลงมาเนี่ย จากจากเดือนแรก เดือนแรกที่ตรวจเจอก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อย เดือนที่สองก็เป็น สองพันสองร้อย เดือนที่สามก็ สองพันสามร้อย พอเดือนที่สี่เรากินเห็ดไปได้ สองสาม เดือนแล้วค่ามะเร็งก็ลดเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบห้าพอเดือนถัดมาอีกเดือนหนึ่งไปเจาะเลือดก็เหลือห้าสิบแปดจากเดิมที่กินข้าวไม่อร่อยกลับมากินอร่อยช่วงประมาณปลายเดือนตุลาหกแปดที่ผ่านมาเนี่ยทำให้น้ำหนักผมเพิ่มขึ้นมา ช่วงช่วงที่ผมกำลังอะไรดูแลที่รู้ตัวเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากน้ำหนักผมลดลงมาเรื่อยๆจนเหลือจากหกสิบสองเหลือห้าสิบเอ็ด และรอบเอวจากสามสิบสองเหลือยี่สิบหกแต่ปัจจุบันเนี้ยเริ่มเพิ่มขึ้นมาน้ำหนักตอนนี้เพิ่มมาเป็น หกเดี๋ยวนะจากห้าสิบเอ็ดขึ้นมาเป็นห้าสิบห้า ห้าสิบหกแล้วขึ้นมาห้าโล แล้วการกินอาหารก็กินได้อร่อยเหมือนทุกอย่างเลยกินเหมือนปกติเลยแล้วก็ร่างกายก็ดีขึ้นไม่เหนื่อยเดินไม่เหนื่อยง่ายอยากบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย ตอนที่เดือนมิถุนาผมได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวกับ Shuangdi ที่เมืองจีนแล้วก็ได้ไปดูโรงงาน ผมก็ไปดูห้องอะไรของเขาที่ห้อง อ่าเขาเรียกนะเกี่ยวทางวิทยาศาสตร์นะอะไรนะ ดูแล้วก็ทั้งโรงเพาะทั้งอะไรเนี่ยดูแล้วโอ้โหมันมันมหัศจรรย์มาก เห็ดหลินจือที่เราเคยได้ยินมาในท้องตลาด <coughs> เราจะเห็นแต่ว่าเขาเอาดอกสปอร์เนี่ยมันมามาทำใส่แคปซูลให้เราทานแต่ของที่นี่ไม่ใช่ฮะเขาเอาต้นอ่อนซึ่งก็เรียกว่าไมซีเลียมเนี่ยเอามาทำเป็นเห็ดหลินจือให้เราทานซึ่งมันเป็นระบบนาโนกินแล้ว ชงร้อนนะฮะชงร้อนแล้วพอเข้าปากเนี่ยรู้สึกมันจะดูดซึมได้เร็วเข้าไปทางใต้พุ้งแก้มหรือใต้ลิ้นที่มีเส้นเลือดดำมันจะดูดซึมได้เร็วผมถึงถึงมองว่าเอ๊ะตัวเองฟื้นตัวเร็วฮะนะฮะก็เลยเข้าใจว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันต้องดีจริงนะนะอืมแล้วควบคู่กับการที่กินยาไปเพราะทาง Shuangdi เขาบอกใครกินยาฉายแสงคีโมก็ทำไปไม่ต้องหยุดแต่ว่าเรากินตรงนี้เพื่อไปซ่อมแซมเซลล์เราให้แข็งแรงถ้าเซลล์เราแข็งแรงวันหลังเราจะได้หยุดยาได้นะฮะโอเค